มึงแน่ล่ะพี่น้อง สามแม่แล้ว ไก่แม่ลูกอ่อนจ้ะพี่น้องมึง ออกแม่แพร่ลูกดีคักจ้ะ นะสามแม่เลยจ้ะ นั่นตัวนั้นออกมาใหม่ตัวยืนอยู่ไกลหมู่นั่นจ้ะออกมาใหม่เพิ่งจะเพิ่งจะแตกออกมาไหมจ้ะ ตัวนั่นน่ะแปดโตจ้ะพี่น้องลูกเขาหนึ่ง สองสามสี่แปดโตจ้ะ ตัวนั่นแปดโตแต่ว่าม้วนนี่ลูกเขาออกปีกหมดแล้วจ้ะ เนี่ยสองแม่อยู่นี่ลูกออกปีกหมดแล้ว ลูกมีปีกแล้วแต่ว่าแม่นั่นลูกบ่ทันได้มีปีกเพิ่งจะแตกออกมาจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะสามแม่แม่จ้ะพี่น้องจังได๋จังแพร่ดีแท้ พู้นน่ะ เนี่ย บัดนี้เกียนี่แม่ทิพย์ก็สิได้เกียเป็นมื้อสุดท้ายเด้อจ้ะ อ่าที่ว่าเกียเป็นมื้อสุดท้ายบ่มีลมแฮงแฮงจ้ะมื้อนี้ ที่ว่าเกียเป็นมื้อสุดท้ายเพราะว่าอั่น แม่ทิพย์อ่าสิได้เดินทางแล้วเนาะจ้ะเนาะ สิได้เดินทางแล้วก็ ข้าวเกียหลายมันก็บ่มันบ่พอมันหมดแล้วนะข้าวที่แม่ทิพย์มีเนาะมันก็หมดแล้วแม่ทิพย์ก็สิเซาเกียเพราะว่า อีกบ่กี่มื้อแม่ทิพย์ก็ได้เดินทางแล้วนะมื้อเนี้ยนี่เนี่ยม้วนนี่เป็นเป็นตัวเก่าลูกเขาออกปีกแล้วจ้ะเนี่ยสอง สองแม่นี่ลูกออกปีกแล้ว แต่ว่าแม่นั่น แม่นั่นจ้ะน่ะกำลังย่างเข้ามาน่ะจ้ะ ลูกบ่ทันได้ออกปีกเพิ่งจะแบบว่าเพิ่งจะ สงสัยเพิ่งจะออกมาจากหม้องฟักแม่จ้ะนะ ม้วนน่ะลูกยังน้อยๆอยู่เห็นบ่จ้ะ จังว่าป๊าคือแตกดีแท้แม่ทิพย์ว่า แตกดีคัก ออกแม่แพร่ลูกดีคักจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เป็นกลายเป็นสามแม่แล้วบัดทีนี้พู้นน่ะ แตกยัวเยียเลยไก่น้อย มึง ไก่น้อยจ้ะแตกยัวเยียเลย นั่น นั่นแม่หนึ่ง แม่นี่ลูกแต่กี้แต่ตอนแรกๆมีลูกลูกมีอยู่สี่ตัวเด้จ้ะพี่น้อง เอาไปเอามาเหลือสามตัว เนี่ย บัดนี้แม่นี่นี่แม่นี่จ้ะพี่น้อง แม่นี่ลูกลูกอ่าตอนแรกลูกสิบตัวเด้จ้ะพี่น้อง เอาไปเอามาเหลืออยู่ เอาไปเอามาตอนนี้เหลืออยู่เก้าตัวจ้ะ แต่แม่นั่นแม่ออกใหม่อ่ะจ้ะนั่นแม่ออกใหม่กำลัง อยู่พู้นน่ะจ้ะลูกแค่ ลูกแปดตัวจ้ะแม่นั่นลูกแปดตัว แม่ที่ว่าป๊าดคือคือไอ้นี่ดีแท้คือแบบออกแม่แพร่ลูกดีแท้ มึงเนี่ยจ้ะ พู้นน่ะ ออกแม่แพร่ลูกดีคัก มึงโอ้โดนจิก ไก่น้อยอยากมากินนำเขาโดนจิกบ่แม่นแม่เจ้าของ มึง จิก มึงเนี่ยจ้ะ ม้วนนั่นตัวน้อยนั่นม้วนนั่นนั่นแม่นั่นยังตัวน้อยอยู่จ้ะ เพิ่งจะออกมา แม่ที่เพิ่งจะเห็นมื้อนี้จ้ะ แต่ว่าม้วนนี่มึงแม่ลูกเขานี่ออกปีกหุ่มเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยม้วนนี่ ปีกหุ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่ยังอยู่เก่าตัวคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตัวนั้นน่ะตัวออกใหม่นั่นลูกแปดตัว นี่ติล่ะ เอานมปังไม่เขากินไหมจ้ะนมปังกับของบ่กินจังซี้ เอาไม่เขากิน นมปังเลยจ้ะขาวๆนะคือนมปังเพราะว่า ข้าวนะจ้ะหก ไอ้ถุงห้ากิโลนั่น หมด ข้าวถุงห้ากิโลหมด แล้วก็ข้าวข้าวกล้องที่เปิดไว้ อีกถุงหนึ่งก็หมดจะเกียไก่บ่ธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย บัดนี้ ก็หมดพอดีแม่ทิพย์ก็เลยแบบว่าเลยเซาเลยเลิก เบรกการเกียร์ลงเนี่ย เห็นบ่จ้ะ เบรกการเกียร์ลงมาที่นี่เห็นบ่ แม่หนึ่ง นี่แม่ที่สอง พูดนี่แม่หนึ่งแม่ที่สาม เนี่ยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ที่ละจ้ะ มื้อนี้ลมลมจ้ะพี่น้องลม ลมจ้ะ หลายคักยังวะ แม่ที่ว่าคือออกแม่แพร่ลูกดีแท้ แม่ที่ว่ามึงเนี่ยออกแม่แพร่ลูกดีดี กลายเป็นสามแม่แล้ววันนี้แม่ อีกตัวหนึ่งยังยังแบบว่าอีกตัวหนึ่งนั่นประมาณว่า สงสัยฟักอยู่อีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไก่นี่จ้ะ เพราะว่าบ่บ่เห็นบ่เห็นเพราะว่ามันจะมีอยู่สี่ตัวนะจ๊ะไก่แม่ไข่ไอ้แม่ ไก่แม่ตัวเมียจ้ะมีอยู่สี่ตัวแต่นี่เห็นแค่สามตัวเนี่ยฟักออกมาแล้วสามตัวแม่จ้ะป๊าดหลายคัก โอ้ย เนี่ยจ้ะพามึงจ้ะพี่น้องพามึง มึงไปกินน้ำจ้ะพี่น้อง มึงไก่น้อย ไปกินน้ำอยู่หม่องไอ้ แอจ้ะน้ำแอที่มันออกมาแม่จ้ะมึงเนี่ย เขาพากันไปกิน นะ ไปก่อนจ้าคลิปนี้ไปที่บ๊ายบาย